สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องโชติกาชาแนลนะคะ พาอัปเดตเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันนี้มัน เราเอามาซ่อม ให้มันเป็น1.50 เมตรดูนะคะ เนี่ยมันก็จะได้ห่อแล้วเริ่มได้ห่อแล้วนะคะ นี่ เราจะ เอามาซ่อมให้มันเป็น1.50 เมตรหมดเลย แล้วก็ดูดอกมันนะคะ รอบนี้ดู เนี่ยเวลา ใส่ปุ๋ยเราสังเกตแหละ เวลาเราดอกมันบานๆแบบเนี้ยเราจะฉีดฮอร์โมนไม่ได้เลย มันจะดอกร่วงหมด เวลาเราฉีดเราต้องฉีดตอนที่ดอกมันเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ต้องเริ่มฉีด ถ้าเกิดออกแบบนี้เราฉีดเลย แต่นี่เราไม่ฉีดเราใส่ปุ๋ยแทน อันนี้ยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงสักรอบเลย ทั้งเผือกทั้งอะไรไม่ได้ฉีด นะคะ ก็กำลังจะตอนกิ่งเพิ่มเอามาเสริมแบบเนี้ย ให้มันเป็น1.50 เมตรให้หมดเลยนะคะ เนี่ย ใส่แบบเนี้ยใส่เข้าไป มันเป็น1.50 เมตรให้หมด นะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บรายละเอียดห่อแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยห่อแบบเนี้ยถ้าเราไม่ขี้เกียจอะห่อไป ห่อไปเลย เรายังจะไม่จ้างนะคะ เพราะว่ายังไม่เยอะ เราห่อได้อยู่ เราจะมาเก็บรายละเอียดห่อนะคะ เนี่ยดูสวยงามมากเลยนะคะ รู้สึกว่าเราประทับใจมากเลย รอบนี้ประทับใจสุดๆ คือ เราทำออกมาได้เกือบ 100% ไม่มีเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยหอยเพี้ยแป้งไม่มีนะคะ แต่จะเห็นอยู่ต้นนู้นจะเพี้ยหอยกำลังจะมานะคะ ก็ไม่เป็นไรก็จะประมาณเกือบ3 เดือนเกือบ4 เดือนแล้วที่เราไม่ได้ฉีดนะคะ ฉีดยา เราจะฉีดแต่ตรงนู้น3 แถวก็คือเราปลูกดาวเรืองใส่น่ะ ตัวนั้นน่ะจะได้ฉีดบ่อย แต่ยังไม่มีลูกนะคะ มันก็จะออกดอกแบบนี้แหละ นะคะ ดู ประทับใจมากนะคะ หยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทอง เยอะมากนะคะ ลูกมันเนี่ยเห็นไหมคะ เริ่มมาแล้วนะคะ เนี่ยเขาเรียกเพี้ยหอย ตัวเนี้ยเพี้ยหอยนะคะ อันนี้กำจัดไม่ยาก แต่มันก็นานแล้วที่ยังไม่มา เรายังไม่ได้ฉีดยาเลยเนี่ย นะคะ แล้วก็ถั่ว เราปลูกอยู่ฝั่งนี้ เราจะปลูกเป็นพืชไร่สวนผสมนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นถั่วหมดเลยนะคะ ความยาวประมาณ90 เมตรอะ ดกมากนะคะ โคตรโคตรดก ประทับใจมากเกือบ 100% นะคะเราทำออกมา ยอดนี่สวยลูกสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขนาดเราให้มันโตขนาดนี้มันยังไม่ลายเลย รู้สึกว่า แมงวันทองมันจะเริ่มหมดแล้ว ช่วงหน้าฝนนี่ ไม่ค่อยมีนะ หรือว่ามันไม่มีก็ไม่รู้ เพราะว่าเราควบคุมเป็นสปริงเกอร์บนอย่างนี้ไง เนี่ยจะล้างเพี้ยแต่ช่วงหน้าฝนนะจะไม่ค่อยได้ไม่รดน้ำ รดเมื่อวานก็คือเราใส่ปุ๋ยถั่วตรงนั้นไง นะคะ เราจะไม่ได้ใส่ บ่อยขนาดนั้นปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ยาฉีดก็ไม่ได้ฉีดนะคะ เนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะสุดยอดสุดยอดปีนี้จิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ อันนี้เผือก ตรงมันงามมันก็งามงามตรงไหนมันไม่งามมันก็ไม่งาม แล้วเราก็ต้องมาตัดลูกอย่างนี้ออกนะคะ นี่แหละคือพืชไร่ส่วนผสมของเรานะคะ เราต้องเอาไว้แค่ต้นเดียวแบบนี้มันต้องตัดออกนะคะเพื่อที่จะทำการให้มันลงหัว เนี่ยเห็นไหมนอนเรายังไม่ได้ฉีดเลยเห็นไหม เรายังไม่ได้ฉีดนะคะ นานแล้ว ที่เราไม่ได้ฉีดนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดห่อฝรั่งแล้วก็เรามาถ่าย ทำให้ดูก่อนเราจะมาลงคลิปให้ดูก่อนว่า ฝรั่งของเราอ่ะมันไม่มีเพี้ยจริงๆไม่มีเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยหอยเพี้ยแป้ง จะไม่ค่อยมีจะไม่มีเลยจะมีแต่ตัว เพี้ยหอยเริ่มมาละตัวสองตัวละ นะคะดูได้ใบนี้เขียวจืดเลย เพราะว่าเราจะใส่ปุ๋ยไม่เหมือนคนอื่นไงเราจะใส่ก็คือมีชีวภาพกับขี้ไก่ผสมเข้าไปขี้ไก่อัดเม็ด นะคะ แล้วเราจะใส่เป็น16 8 8 15อยู่ในนั้นนะคะแล้วก็ผสม46นิดนึง แล้วก็จะมีตัว0060ในนั้น นะคะ ตัวนั้นน่ะจะช่วย ให้มันกรอบหวานไงพวกขี้ไก่อะไรเงี้ย0060อ่ะ เขียวมากเลยเห็นไหมคะความเขียวของมันเขียวมากนะคะดู ยอดมันเราก็ต้องมาเริ่มตัดออกนะคะวันนี้เราจะเก็บรายละเอียดห่อกัน ไปกันเลยนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะไปห่อฝรั่งแล้ว